สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NamMint Journey นะคะ อี พี ที่แล้วขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่า จะมีคนอยากเป็นนักรังสีหรือว่าสนใจกับการเป็นนักรังสีที่อเมริกาขนาดนี้ โอเค ตามสัญญาวันนี้ก็จะมาเล่าถึง กระบวนการการเข้าไป เรียนใน major นี้ เริ่มแรกสำหรับคนที่ไม่มีไอเดียว่าฉันอยากที่จะ ออกจากประเทศของเรา ฉันเป็นนักรังสี แล้วฉันจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ฉันมาเป็นนักรังสีที่ต่างประเทศ ถ้าเราอยากจะมาที่อเมริกา เราอยากจะไปรัฐไหน เรา search หาก่อน มีญาติอยู่ที่นั่น มีเพื่อนอยู่ที่นั่น เราก็ search หารัฐที่เราอยากไปอยู่ แล้วเราก็ search หา โรงเรียน ก็จะเป็น college หรือ university ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ ซึ่ง university เนี่ย มันก็จะต้องเป็น bachelor ส่วนใหญ่ โปรแกรมของ เรา ของ radtech เนี่ย ก็จะเป็น associate ซึ่งมันเป็นแค่สองปี มันใช้เวลาน้อย เป็นเหตุผลหนึ่งที่มิ้นเลือกเรียนอันนี้ หลังจากที่เราหา รัฐหา college ได้ หาว่าใน college นั้นมี major ที่เราจะเรียน เข้าไปคลิกไปดูว่า prerequisite ที่เขาต้องการอะ ที่เราจะต้องเรียนก่อนที่จะ apply เข้า major มันมีตัวอะไรบ้าง มิ้นจะพูดสำหรับ ในส่วนของมิ้นนะคะ ก็คือ พี ซี ซี ที่มิ้นเรียนนะ ของมิ้น require หนึ่ง biology อ่าสำหรับ for health เรียนอันนี้เสร็จปุ๊บ มันถึงจะเป็นตัวต่อไปเรียน anatomy and physiology ที่นี่เขาจะเรียนรวมกันนะคะ แต่เขาจะแบ่งเป็นสาม part ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งมันก็เป็นตัวต่อ สรุป สี่ ตัวเนี้ย เรียน prereq อย่างน้อยก็คือ หนึ่ง ปีแล้วนะ ก็คือ สี่ เทอมนะ แล้วก็จะมี Math หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็น Math เกี่ยวกับ P Cal อะ ไม่ยาก ไม่ยาก เราผ่าน เราถ้าเราเรียนรังสีได้ เราผ่านมาได้ อันน่ะ โคตรง่ายเลย แล้วก็จะเป็น writing หนึ่งสองหนึ่ง เกี่ยวกับการ analysis วิเคราะห์ อ่านนู่นนั่นนี่แล้วก็มาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อีกตัวจะเป็น medical terminology ซึ่งก็เป็น เทอมของ คำศัพท์แพทย์ต่างๆ แล้วก็เป็น basic computer ก็คือพวก Excel Word อะไรประมาณนั้นอะพอเราเก็บตัว prereq ทั้งหมดครบเรียบร้อย ใช่ปะ เราก็เข้าไปดูว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดให้เรา apply พอเราเปิดให้เรา apply ปุ๊บ เราก็ยื่นไป ซึ่งของ พี ซี ซี เนี่ย เขามีเก็บคะแนนโดย จะเอาคะแนนจาก หนึ่ง คะแนนจาก prereq ของ อืม เกรดที่เราได้ของ Math แล้วก็ Anatomy Physiology หนึ่ง สอง สาม มารวมกันใช่ป่ะ ต่อจากนั้นเป็นคะแนน จี พี เอ รวมของตัว prereq ทั้งหมดที่เขา required แล้วก็มีคะแนนแบบสำหรับพวก ที่เป็นทหารอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งอันนั้นเราก็พวกเราก็จะไม่ค่อยได้ ไม่เป็นไร มันเป็นคะแนนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็คะแนนของ healthcare experience ซึ่งส่วนใหญ่เขา ก็จะไป volunteer กันตามโรงพยาบาลต่างๆ แต่ของมิ้น มิ้นเคยทำงานที่ไทยมา แล้วมิ้นก็ขอ อ่าให้ พี่ หัวหน้าที่ไทยเขาเซ็นให้เรา แล้วมิ้นก็ได้คะแนนตรงนี้มา ยื่น apply เสร็จปุ๊บ เขาก็จะไปเรียงคะแนน โดยที่ว่าจะคะแนน ถ้าเราคะแนนผ่านเกณฑ์ของเขา เราก็เข้าไป รอบแรกใช่ปะ เหมือนประกวดนางงามอะเราเข้ารอบแรก อ่ะ รอบที่สอง คัดออก รอบคัดออกด้วยการตอบคำถาม มีการ interview ให้เราไปที่โรงพยาบาล ไป shadow ดูด้วยว่าแบบ เออ การทำงานเขาเป็นยังไง เราจะชอบจริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะตัดตัดออก ครึ่งหนึ่ง อืม ของมิ้นท์น่ะ พี ซี ซี จะรับอยู่ที่ประมาณปีละ สามสิบ แปดคนประมาณนั้นไม่เกิน เพราะว่าเขาหลังจากนั้นเขาก็จะต้องมีการกระจายนักเรียนไปฝึกงานตามที่ต่างๆ มันขึ้นอยู่กับว่า คลินิกที่เราไปฝึกอะ เขารับนักเรียนกี่คน มีพี่คนนึง เขาก็เรียนอยู่อีกรัฐนึง กระบวนการก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะมีที่ต่างจากมิ้นก็คือว่าของมิ้นน่ะไม่ต้องใช้ คะแนน ไอ เอลท์ แต่ของเขาต้องใช้คะแนน ไอ เอลท์ หก มากกว่า หก อ่ะ ยื่นเกรดจากที่ไทยโชว์ของ วิชา ฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็เลขต้องห้ามต่ำกว่า C แล้วก็มี placement test แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยื่นเข้า major เหมือนมิ้น แล้วก็ สอบต้องสอบ ของเขาจะเป็นของเขาจะได้จากคะแนนสอบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ กระบวนการคล้ายๆกันค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่ tech เกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จบ Associate หมด คือเราไม่จำเป็นต้องเรียน Bachelor นะคะ สำหรับคนที่อยากเรียน Bachelor เอ่อเขาให้เหตุผลมินว่า ในอนาคตเผื่อแบบเป็น Manager อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ require Bachelor ความคิดส่วนตัวของมินนะ เออ อันนี้เราไม่ต้องซีเรียส เราเรียน Associate ก็พอ สอง ปี สอง ปีในการเข้า Major หนึ่ง ปีในการ P ในการเก็บตัว Pre-req แล้วก็ เตรียมภาษาให้พร้อม เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการเรียนภาษา แล้วพอเราผ่านสัมภาษณ์เราก็เข้าเข้าไปได้เลย อืม แล้วก็ไปเรียน ส่วนเรื่องอ่าการเรียนเดี๋ยวแยกคลิปไปเนาะ เดี๋ยวมันเยอะคนถามว่าไม่มีใบเขียว จะไปเรียนได้ไหม ย้ำอีกครั้ง มิ้นมาวีซ่านักเรียน และตอนที่มิ้นยื่นเข้า major มิ้นยังอยู่วีซ่านักเรียนนะคะ แต่ตอนเนี้ยมิ้นเป็น green card แล้ว อันนี้มันมันก็จะง่ายง่ายตรงที่หางาน อืม มิ้นก็เลยจะไม่รู้กระบวนการว่าถ้าสมมติว่ามาวีซ่านักเรียน แล้วจบมามันจะมี ความยากง่ายมันจะแค่ไหนอะ่ะ อืม แต่ ถ้ามันยากอะ่ะ เขาก็ไม่เอาเราเข้า major หรอปะ เข้าใจปะ เออ แต่เขาก็ยอมให้เราเข้า major ได้แสดงว่าเราก็ต้องทำได้แหละ เราก็ต้องแบบ ได้ทำงานแหละสำหรับคนที่จะมาวีซ่านักเรียนนะคะ หลังจากวีซ่านักเรียนเสร็จปุ๊บ เราเรียนเสร็จปุ๊บ เราจะมีสิทธิ์ขอ โอ พี ที ที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้ต่ออีก หนึ่ง ปีนะ ขั้นต่ำหนึ่งปีสำหรับสาย healthcare อย่างพวกเรานะ มันอาอาจจะมีสิทธิพิเศษ คือมินไม่แน่ใจว่ามันรวมพวกเราด้วยไหม มันจะมีสิทธิ์ ให้เราอยู่ได้มากกว่าหนึ่งปี ใครจะไปรู้เนาะ อนาคตอะ คือ เราก็ไม่รู้ว่าใครจะ apply ให้เราหรือเปล่า คือมันก็จะมีสิทธิ์ที่ว่านายจ้างแบบถูกใจเรา อยากได้เรามากๆ เขาก็จะ apply ใบเขียวให้เราได้นะคะ มันก็จะมีประเภทนี้ อืม มิ้นไม่อยากให้ความหวัง แต่ว่า ไม่อยากให้หมดหวัง คือไม่ได้อยากให้คาดหวังว่าแบบเออจะต้องมาที่นี่ให้ได้ แต่ว่าก็ไม่อยากจะ พูดให้หมดกำลังใจว่ามันยาก คือทุกคนทำได้ และทุกคนไม่ใช่ว่า จบ ฉันจบนักรังสีมา ฉันจะต้องเป็นนักรังสีเท่านั้น คือที่นี่อาชีพเยอะมาก ทุกอย่างแบบมันแยกย่อยออกไปหมดเลย มีคนถามว่าอายุ เขาจำกัดไหม ไม่จำกัดนะคะ มีเพื่อนมิ้นหลายคนในคลาสอะอายุแบบสี่สิบอัพจะห้าสิบก็มี คือเขา ที่นี่เขาไม่ได้แบบ มาว่าเฮ้ย สามห้าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมินก็สามห้าแล้ว แต่ว่ามินก็ยังเรียนแล้วเขาก็ยังคิดว่ามิน ยังอายุน้อยมากสำหรับสามสิบห้าในการเริ่มต้น ไม่สายเกินไปในการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคิดที่จะ แบบ ยังไงกูก็จะมา fighting มาได้แน่นอน จบจากไทยมาต่อที่นี่ได้ไหม ไม่ได้ ต่อได้ ถ้าต่อโท แล้วก็เป็นสายอื่น คือมันมีเพื่อนมิ้นที่จบ รุ่นมิ้นใช่ปะ แล้วแต่ว่ามันมาต่อโทอันอื่น แล้วมันก็ไปเป็นอย่างอื่นเลย มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นนักรังสีอะ มิ้นก็เลยไม่รู้ว่าเรามาต่อโทได้ไหม แต่ว่าในความคิดของมิ้นนะ ถ้ามิ้นเลือกได้นะ มิ้นก็จะเรียนเรียนใหม่ค่ะ อืม เพราะว่าอย่างหลายๆคนน่ะ จะรู้สึกว่า เอ้ย อุตส่าห์เรียนจบมาที่ไทยอ่ะ มันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหรอ แบบต้องมา ต้องมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่หมดเลยเหรอ สำหรับมิ้น มิ้นว่ามันคุ้มนะ กับการที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษา หลักของประเทศเรา ตอนที่มิ้นทำงานที่ไทย มิ้นว่ามิ้นก็พูดภาษาอังกฤษได้นะ สื่อสารได้ เออ พอมา มาพูดกับ คนฝรั่งจริงๆที่เขาพูดด้วยกัน ใน ในหน้างานใน ที่เขาพูดกันเองอ่ะ คือฟังไม่รู้เรื่อง จน จนทุกวันนี้ก็ยังรู้ ยังมีบางคำที่รู้สึกว่า กูฟังไม่รู้เรื่อง อืม เพราะฉะนั้นการที่เรามาเริ่มเรียนใหม่ มันก็ดีที่เราจะค่อยๆฝึกภาษาไปเรื่อยๆ และก็ทำให้เรามั่นใจในการใช้ศัพท์ ได้เรียนรู้การแบบ ฟังพูดอ่านเขียนในช่วง college ที่เราเรียนอยู่ ไม่ใช่ว่าถ้าเราไปสอบเทียบแล้วเราไป สมัครงาน แล้วเขาดันรับเรา แต่พอเราไปทำงานจริงๆอ่ะ เรากลับสื่อสารไม่ได้ มัน มันจะรู้สึกแย่กว่านะ มินว่าถ้าเรามาเรียนใหม่ เราก็เหมือน เราได้ไปเรียนรู้ระบบ ของโรงพยาบาลแบบ ในฐานะนักเรียนอะในฐานะ student เขาก็จะแบบ มีความให้อภัยเราอะเข้าใจปะเพราะว่าเราเป็น student เรายังต้องเรียนรู้ แต่ถ้าเราสอบเทียบเราเราไปสมัครงานแล้วเราไปอยู่ในฐานะ tech อะ เราจะโดนว่านะ เพราะว่ามันคือเราเป็น tech แล้วความ รับผิดชอบของเรา <coughs> ความรับผิดชอบของเรา <laughs> เดี๋ยวเสียงแหบ <coughs> ความรับผิดชอบของเราก็ต้องเป็นแบบ คือเราจ่ายเขาจ่ายเงินเดือนให้เราอะ เราก็ต้องทำงานได้พร้อมที่จะทำงาน นั่นแหละค่ะ <coughs> เรื่องโอนหน่วยกิต ได้ไหม ของมิ้นท์น่ะ <coughs> บังเอิญของที่มิ้นท์มา ของ พี ซี ซี ที่มิ้นเรียนน่ะ เขารับเออเขารับโอนหน่วยกิต ที่ไม่เกินเจ็ดปีขึ้นไป แต่ว่าของมิ้นมาเจ็ดปีพอดีไง เออเขาก็เลยไม่เขาก็เลยโอนไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนด้วยนะคะ ก็ต้องไปศึกษาเอาเองว่าโรงเรียนไหนยังไง หาที่ฝึกงานยากไหม ขึ้นอยู่กับโรงเรียนเลยค่ะ เอ่อ มันจะมีพวก ออนไลน์ มินไม่ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์ โรงเรียน จะสอนแค่เนื้อหา แล้วการไปหาคลินิก เขาจะเหมือนให้เราไปหาเอง ซึ่งมันยากมากๆในการ ไปขอเขา train เพราะว่า ตัวนักเรียนอะ เราจะต้องมี insurance ซึ่ง cover cover เราใช่ปะตอนเราเป็นนักเรียน ถ้าเป็นออนไลน์เราจะต้องไปหาเอง ซึ่งมัน ซึ่งโรงพยาบาลเขาก็จะไม่รับเพราะว่าเราไม่มี insurance คุ้มครอง มันก็จะเสี่ยงเขาสำหรับของมิ้นเขา หาคลินิกดีลคลินิกให้ แล้วก็ พอเราไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ผ่านจากที่เขาสอบสัมภาษณ์เราคลินิกแต่ละคลินิกก็จะเป็นคนเลือกเราไปที่คลินิกนั้น อืม เพราะฉะนั้นการหาคลินิกของมิ้นไม่ยากค่ะ ค่าเทอมสำหรับของมิ้นเป็น college ก็จะถูกกว่า University นะคะ เกือบเท่านึงเลยนะ อ่าของมิ้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด เหรียญ per credit ถ้าเรามาวีซ่านักเรียน การเป็นวีซ่านักเรียนจะต้อง เอ่อลง อย่างต่ำเทอมละ ห้ามน้อยกว่า สิบสอง เครดิต ตอนที่มิ้นเป็นวีซ่านักเรียนจะจ่ายอยู่ที่ สามพัน นิดๆ ถึง มีบางเทอมแบบ สี่พัน สรุปจะอยู่ที่เทอมละประมาณ แสน แสนนิดๆ major เราเนี่ย จะเรียนทั้งหมด แปด เทอมกับอีกครึ่งเทอม ก็ไปบวกกันเองนะ แล้วก็ pre-reg อีก หนึ่ง หนึ่งปี เทอมละแสน เก้าเทอมก็เก้าแสน ก็ให้เตรียมประมาณล้าน ล้านนิดๆ อ่ะ ประมาณล้าน ล้านห้า อ่ะ สำหรับค่าเรียนนะคะ ค่าครองชีพก็มันก็แล้วแต่ว่าเราจะกินดีอยู่ดีแค่ไหน ก็ ก็แตกต่างกันไปในแต่ละ ในแต่ละคนเนาะ แล้วก็ค่าครองชีพในแต่ละรัฐก็ต่างกัน เดี๋ยวทำคลิปอันนี้ไหม ทำคลิปแบบ อ่า เสียเงิน เดือนหนึ่งต้อง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ย เผื่อใครอยากรู้เนาะว่าค่าใช้จ่าย เดือนหนึ่งเราควรที่จะมีเงินเท่าไหร่ คิดว่า cover หมดแล้วสำหรับการ ที่จะเรียนเป็นนักรังสีนะคะ สำหรับวิชาที่จะเรียนเดี๋ยวค่อยแยกออกไปอีกเนาะ ตอน ตอนเข้าไปเรียนแล้ว อืม ว่าแบบเราต้องได้ทำอะไรบ้าง เราต้องเก็บเคสยังไง อะไรที่เราต้อง เรียน คลิปนี้ก็ขอเป็นแบบไอเดียสำหรับคนที่อยากเริ่มหาที่เรียน อยากรู้ว่าเรียนยังไง ค่าเทอมประมาณไหน วิชาอะไรที่ต้องได้เรียน เผื่อบางคนที่ไม่ได้เป็นนักรังสีแล้วแบบสนใจนะคะ อืม มันไม่ได้เป็น เป็นสาขาวิชาที่ยากมาก เออ ไม่ต้องทำงานหนักมาก ก็ไม่ได้ใช้เวลา นานมาก อืม ค่าตอบแทนโอเค ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของมิ้นคลิปแรกที่ว่าเป็นหนึ่งวันสำหรับการเป็น radtech ที่อเมริกาก็ไปดูได้นะ อืม ใครยังไม่ได้เห็นว่าค่าตอบแทนเท่าไหร่ ก็ย้ำอีกครั้ง ประมาณ เก้าร้อย บาท ต่อชั่วโมงนะคะ คนถามว่า เดือนหนึ่งทำแค่ไหน full time ทำอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ถึง สี่สิบ ชั่วโมง per week นะ แล้วก็รายได้อยู่ที่ รายได้ average ที่เนี่ย อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นิดๆ per year คือ average นะ ซึ่ง average เนี่ย มันคือฝรั่งที่เนี่ย เขาทำไม่ทำ โอ ที นะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ อืม แต่ถ้าเราขยันทำ โอ ที มันก็ต้องได้เยอะกว่านี้อยู่แล้ว ว่าปะล่ะ สำหรับวันนี้ น่าจะ น่าจะ ครอบคลุม ใครมีคำถามอะไรอยาก ให้ ตอบเพิ่ม คอมเมนต์ถามได้ มิ้นตอบให้หมดทุกคำถาม ไม่กักนะคะ อืม แล้วก็ยินดีตอบทุกคำถาม เข้าใจว่าแบบ เออ มัน มันยาก ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง อะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ประเทศเราด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าอยากย้ายจริงๆ ย้ายได้ค่ะ ทุกคนมีความฝัน สู้ๆ มินทำได้ทุกคนก็ทำได้เด้อสำหรับใครที่ดูมาถึงจุด ดูมาถึงตรงนี้ ขอบคุณมากๆที่ดูกัน ขอบคุณที่ subscribe แล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไป ก็คลิปต่อไป ออยากให้เป็นอะไรก่อน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วก็ ไว้เจอกันรอบหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย